า
ธุ
สาธุให้เลย
แอดพิง ร่อนโชว์ยางในไปหนึ่งที
เอออุ้ยยางในต้องเปลี่ยนไม่ใช่ปลา งานปลาไม่ได้แล้วแม่ระดับนี้
อ่า พี่อลิสาถ้าได้ขนเป็ดอะ มารีวิวนะ กลับมารีวิวให้หน่อยโอเคไหม
ถ้าหนู ถ้าหนูร่อนเยสักไม่ได้เกิด หนูปลิ้นกว่า
ลูกสอง เนี่ยเราก็หาพูดแกงตัวเองนะคะโอเคไหมพี่สาวหนูขอภาวนาขอให้ได้แต่ว่าถ้าได้มารีวิวด้วยถ้าไม่รีวิวคือโกรธหนูรู้นะใครได้
โกรธ รอบถัดไปมีกิจกรรมให้เล่น
ไม่ใช่
โกรธแค้นป่ะ
เป็นบัตรเลือดแค้นหรอ มาพี่สาว
อุ๊ยอุ๊ยตกใจ
รุ่นนี้ก็โดนจะแทงกันทิ้ง
คิดว่าแรง อุ๊ยตัวเนี้ย เปิดหน้าร้านของลูกค้าหนูถ่ายคลิปไปแค่นิดเดียวออกดีมากหนูบอกเลยนะหนูก้มทำไมเมื่อกี้หน้ามืด
เอ อ ตาไปเดี๋ยว
อ่ะ
นี่ออดี้เลยมา
หน้ามืดมาอันแรกนะคะโอ้โห
สวยมาก
อะไรเอ
ของเดเซนเต่้ออดี้ค่ะมา
ย เออ
อืมดูดิโอ้โห
โคตรใหม่
โชว์โดยอส่วน
ได้เลยจ้ะใหม่มากลูกค้าค่ะ
เวอร์มากคุณแม่
อันนี้ขอเก็บรูปหน่อย
นี่ ซูมคอเลยอันนี้ของเดเซนเต้จ้า
ลูกค้าแจ็คเก็ตกันหนาวตัวใหม่
ไอพิง กลางไว้ไหม
ตัวใหม่เดี๋ยวจะเข้านะก็คือตัวนี้แหละรหัสนี้หนูเอามาสักประมาณเก้าสิบหรือร้อยลูกนี่แหละล็อตที่จะเข้าเนี่ย
มาอ่ะเดี๋ยวถอยกลับมากลางใหม่ นี่
เข้าแล้วปะ
เข้าแล้ว
กำลังกำลังลงเนาะ
ใช่ลง
ใช่
ใครอยากได้งานตัวนี้คือแนะอุ้ย
เรียบร้อย
เอ็ม เค Michael Kors
เมสดูหิวเลย
เออ เอ็มเคออก
ลูกค้างานแพ็คใหม่
เอ็ม เค Restaurant
งานอัดใหม่ไม่ได้งานค้างปีไม่ใช่งานปีที่แล้วไม่ใช่งานค้างสต็อกของโรงงานไม่ได้แพ็คหน้าร้อนใดๆทั้งสิ้นลูกค้า
นี่ สวยมาก
ใช
ใช่จ้ะ
อัดให่ม่เลยเพิ่งอัดใหม่อัดเสร็จส่งมาเลยนะผ้าแบบใหม่ๆงานไม่เหนียวไม่กังไม่เป็นก้อน
นี่
ใครอยากได้แบบงาน
เออ
สภาพดี
สดๆเล่นตัวนี้แจ็คเก็ตกันหนาวตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อยบาท
สามพันเก้าร้อยค่ะ
อุ้ยราคาดีด้วยลูกค้าขา
งานญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโล
ใช่
ป้ายลิง
อ่าเบอร์คอมบี้เอาเลย
อะไรเอ่ย Abercrombie
Abercrombie
เอาเลย
Abercrombie มาแล้วจ้านี่ลูกค้า
นะลูกค้าสวยตัวเนี้ยคือลุ้นงาน
เออว้าวยุค
ลุ้นงานทำ
Uniqlo
นี้
ราคาได้เยอะงานสวยๆสไตล์เท่ๆนี่เออ
โอ้โหข้างหลังแต่ง fur สวยมาก fur แท้ปะล่ะ
เลิศเกิน
เวอร์ปะ
ว้าวลูกค้า
เวอร์ปะดูดิอุ้ย
เวอร์
ขนแบบว่า
ป้ายสวยมากเลยอะ
ใช่ใช่เธอ
นุ่มมาก
งามมากเอ้ยตัวนี้นี่ fur แท้เหมือนกันนะลูกค้า
เออน่ะ
fur แท้
นี่ลูกค้า
งานลุ้นได้นะ fur แท้
สามพันเก้าให้อะไรบ้างให้รีวิวโซเอาไปเลยหรือเปล่านะคะรีวิวจะโซเอาหรือยังโซเอาไปแล
fur เทียม เออ ว้ายไวมาก
ขอบคุ้ณค
ว
เนี่ยลูกค้ารอกั่นอยู่รอกันอยู่
ะ
พี่ป๊อกมันฉ่ำมากนะคะรุ่นนี้
นะ ของเก่าก็หมดไปแล้ว
สามพันเก้าร้อย นะแม่ใครอยากได้แบบสิบลูกตัดสิบลูกขอหรือว่าตัดล็อต
อ่ะขอ
ทักมา
ทักมาเลย
ราคาหลังบ้านได้
ทักมาเลย
ทักมาหาหนูได้เลยหนูรอ
นะคะ
standby รอพี่มาตัดไปให้หมดคือ
นี่อุ้ยอันนี้แบบว่าสไตล์ตัวยาวก็เท่อยู่นะ
ใช่
เนี่ย
บางทีตัวยาวจะชอบมี
ลูกค้าสวยๆเลย
big logo เนาะ
ใช่นี่หนูเจออันนี้มาค่ะ
ด้านหลัง
พูม่า
พูม่าค่ะ
นี่ไง บอ ออกแล้ว
มาดิเอ
เหลืองน้ำเงิน
อ
รถ
โคตรสวยเลยลูกค้า
อุ้ยเดี๋ยวนี้วินเทจนะกำลังกำลังมาแรงเลยแม่
พูม่าค่ะเนี่ยคอแบบ
ปังๆเลย
โคตรสะใจเลยลูกค้าค่ะ
นะคะ
งานแบรนด์มีอยู่แล้วนะลูกค้างานญี่ปุ่นติดแบรนด์แน่นอน
ใช
ใช่ลูกค้าลุ้นแบรนด์มันแน่หนูบอกเลยตัวนี้นะลูกค้าคือแบบว่ามา
่
แล้วงานลิงอ่ะ
ซื้อหน้าร้านแล้วซ้ำอ่ะ
จะเจอแบบพวกแบรนด์ดังด้วยเนาะเหมือนเขาไม่ดึงออกเลยอ่ะ
ใช่ เอาจริงคือแบบลุ้นแบรนด์ดังในงานลิงได้ นะลูกค้า
ปรับแล้วปรับแล้ว
เมื่อกี้ก็เจอเบอร์เบอรี่
ใช่
อุ้ยสีแดงนี้สวยจัง
อุ้ย อ่าเดเซนเต้มาอีกค่ะ
อุ้ยนี่ อะไรนะเบอร์เบอรี่ยังไม่ออกเอาตัวนี้ไปก่อนวินเทจวินใจ
อ่ะแล้วก็ Converse ด้วยตัวนี้
อุ้ยหลักพันได้อยู่
สวยมาก
พันหนึ่งแปดร้อยพันหนึ่งได้อยู่อย่างเงี้ยจะ
คุ้ม
ผ้าฉ่ำเลยผ้าสดใหม่มากลูกค้าดูงานได้เลย
ตุจัก อุ้ยอันนี้สวยขอใหม่ สีแดงเนี้ย
อืม
มันมีความแบบวินเทจ
ใช่
แอพิงก็น่าหลบหน่อย
นี่ หลบให้
โอเคไปเลยจ้ะ
อ่ะด้านหลังไนกี้จ้
ไนกี้
ไนกี้ต่อเลย
านี่สวยๆเลยนะคะลูกค้า
แบรนด์สนั่นแม่อันนี้เวลาใครเห็นหนูลงรีวิวอะลูกค้าดูได้เลยนะหนูถ่ายกันสดๆแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
ยื่นเข้าไปถ่ายเลย
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
นะคะ
feel ลูกฟูกบุขนด้านใน ของลีค่ะเท่ม
อ๋อ
อุ้ยล
าก
อุ้ยสีวยแอดพิงสวยสวยสวย
อุ้ยเท่ อะตัวเนี้ย นี่นี่วางให้เลยนะคะ
นะคะดีใจกับพี่ปอกด้วยใครอยากปังแบบพี่ปอกนะคะลูกค้าจ๋าพิมพ์กอไก่ศูนย์สี่มาได้เลย
มาได้เลยลูกใหม่
นะคะราคาสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าถ้าใครอยากรับสิบลูกอะแต่ว่าอยากได้ราคาส่งก็พิมพ์มาก่อนกอไก่ศูนย์สี่เท่ากับสิบนะคะเดี๋ยวเราไปคุยราคากันหลังบ้านไปแก้ไข
จ้ะ ใช่ค่ะ เออตัวนี้
แกป
ราคา
มันจะเป็นส้ไตล์แบบว่าได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะลูกค้าค่ะมันจะ
า
ใช่
ไม่ใช่ชายล้วนนะชายหญิงได้เลยแม่แม่ลุ้นงานแบรนด์พวกแบบแบรนด์กีฬาได้แบรนด์ดังๆเวอร์ๆก็คือมีออกเลยนะตัวนี้มันสไตล์แบบว่ารวมงานหนาวไปอยู่นะแจ็คเก็ตแต่ว่าเป็น่แบบมีซิปหน้านะคะ
ใช่จ้ะ ใช รุ่นเจสี่ อ่ะจะเป็นออกแนวผ้าคอตตอนแบบบาง
ใช่ ใช่ลูกค้า
นะคะมีทรงวินเทจแต่รุ่นเนี้ย
น
มันจะเป็นงานซิปหน้าคละหนาบางไปมีทั้งแบบนี้เขียวทหารมีนวมนะคะพี่ค้าปนไปเลยงานชายหญิงตัวยาว
ี่ เท่มาก feel แจ็คเก็ตไฟ เอ อ สวยมาก
แต่เป็น
นะคะ
คอตตอน
ผ่าหน้าล้วน
ใช่เป็นผ่าหน้าล้วนเลย
ใช่ ผ่าหน้าล้วน
แล้วมาในราคาแบบว่าย่อมเยาวมากเนี่ย
ราคาดีมาก
มีลูกค้าเด็กอยู่ในนี้ไหมลูกค้างานเด็กหนูอยากจะต่อให้อีกตัวหนึ่งแต่ถ้าไม่มีลูกค้างานเด็กก็ยังไม่เปิดนะ
สี่หกหรอ
ไอ
อุ้ยมีสีลูกค้างานเด็ก
โกดอะ
อ๋อสามอ๋อ
สามศูนย์สี่
โอ้ได้
โกสามศูนย์สี่
ตัวนั้นน่ะ
นะได้นะ
น่าน่าทำมากเลยลูกค้าราคาโคตรดีงานสวยด้วย
เออ มีไหม
ถ้ามีลูกค้าด้านหนึ่งมานะเดี๋ยวหนูจะเปิดให้เป็น
อ่ะ
แม่แม่ผ้าเด็ก
เสื้อผ้ารวมหนาวเด็ก
อยากดูงานเด็กดันหนึ่งมาแม่เดี๋ยวจะเปิดให้ต่อ
เก้าสิบกิโลงานญี่ปุ่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบใช่ปะ
นี่สีชมพูน่ารักจัง
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่
ราคาดี
เก้าสิบร้อยโลเอ้ยเก้าสิบโลอ่ะ
อุ้ยนี่
ไหล
ลูกค้า
ว้าว
ออกเรื่อยๆเลยตัวนั้นหลังบ้าน
นี่
นะคะ
อุ๊ย
ปักมาแบบนี้เลยแม่
ตัวนี้อย่างแพงลูกค้า
สะใจมาก
ถ้าเป็นกระสอบแบบนี้ล้วนๆหลายหมื่น
ญี่ปุ่นจริง
โอ้โหปักซูมเลย
มากเลยนะ
งานปักนะจ๊ะไม่ใช่สกรีนนะ
ใช่
เนี่ย
ลูกค้าส่วนใหญ่อัพราคากันได้
ลิงอ่ะมันจะได้มันจะได้เจออะไรแบบนี้ลูกค้ามันจะไม่ได้คัดออก
นี่ นะคะ
ใช่ อ่ะมิซูโนะค่ะ
อ่ะมีแม่แม่ดันหนึ่งมาแล้วพี่เจมส์เสื้อดำน่าจะไม่ได้เปิดเพิ่มเลยนะคะเดี๋ยวไว้วันหลัง
มา
เดี๋ยววันหน้านะคะเดี๋ยวหนูมารันงานต่อให้ถ้าสต็อกมันยังเหลือนะ
หุย อันนี้ ป้ายโคตรเวอร์เลยเป็น cotton ด้วย
แต่เสื้อดำลูกรีวิวเหมือนยังจะว่างอยู่นะ
นะคะลูกค้า เท่มาก นี่ดูป้าย
ดอศูนย์หนึ่งหนูส่งให้ฟรี
โอ้โหลูกค้าใครจะเอาลูกใหม่เอาเลยนะ
นะคะแม่ คุ้มคุ้มเลย
ตัวนี้มีคนเล็งแน่นอนนะ มีคนเล็งแน่นอน เพราะเหมือนที่หนูบอกว่าหนูลงคลิปสั้นๆไปแค่หนูโชว์ตอนนั้นของลูกค้าเปิดอ่ะ
ใช่
มีแค่ดิกกี้
เออ
มีแค่อะไรแค่สองสามตัว หนูโชว์แค่สามตัวเองนะ
งานไหลเลย
หมดสต็อกเลยเนี่ยจนของใหม่มาเติมนะคะ
ไหลลื่นเลย
อุ้ยลูกค้าโกดอะเพิ่งลงนะ
ลูกค้าขา
เราเปิดจองไปเมื่อวันไหนเอง เพิ่งลงเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะเปิดจองอีกแล้ว เดี๋ยวจะมีมาอีกตู้หนึ่ง
โอ้ยบอกแล้วอยู่กับสบายออเดอร์
ใช่
ใคร
ไม่
เลิศ
รอ
เหงา
เลย
หกศูนย์สองเข้ามาหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวล็อตนี้มาเติม
ใช่
ใช่แล้ว
สามศูนย์สี่ก็เหลือแค่นิดเดียวเดี๋ยวมาเติมเหมือนกัน
ลูกค้า ใช่
นี่
แล้วก็จะมี
ช่วงนี้เลย
สวยๆ
ตัวนี้ที่มาเติมด้วย
ว้ายตัวนี้สวยมากอัมโบรลูกค้าจ๋า
เจสาม
ปรังเวอร์ ปรังเวอร์ค่ะแม่อะดันหนึ่งกันมาเต็มๆเลยแม่แม่จ๋าเดี๋ยวรอ
อุ้ย แม่แม่อยู่ใช่
ได้จ้าเดี๋ยว
เลย
ไหม
เปิดให้เลย
นะคะ บอลเบเบิกงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันด้วยงานเด็กนะคะ งานต่อไปแม่แม่อยู่ในไลฟ์ก่อนเด้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ลูกค้าแนะนำเลยนะ งานเด็กตัวนี้หนูเชียร์มาก
เออ
เพราะว่าราคามาโคตร
ใช่
ไนกี้นะคะ
ดีเลย
อุ้ยสวย
ฮะ
เนี่ย
สามศูนย์สี่
อ่ะโอเค
โอเคนะ
เบิกละ
โอเคนะ
ลูกค้าใครจะเอาลูกใหม่ตามมาตามมาได้เลย
ประมาณนี้ประมาณนี้เออ
แล้วใครจะเอาสุ่มก็เลือกได้พิมพ์ได้ต่อ
เก็บได้เลย ได้เลยค่ะ
สอเสือหนึ่ง
ไอพีคขายงานกระสอบสุ่มต่อให้หน่อย
มาได้เลย ใช่นะคะ ลูกค้าค่ะ ใครอยากได้งานสุ่มนะ
อุ้ยอุ้ยตัวนั้นตัวนั้นตัวไหนลายทหารลายทหาร
นี่เหรอ
อืม
เออ
อุ้ย อันนี้เป็น feel แบบใส่ได้สองด้าน
สองด้านเลยปะ